รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
พวกเราเป็นหลานๆ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตคุณตา เพราะพวกเราได้เข้ามาทำเป็นบ้านพึ่งพาตนเองค่ะ แล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้อยากให้คนอื่นๆที่สนใจด้านเกษตรด้านพึ่งพาตนเองในเมืองเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้กัน
อืม อ๋อ
ค่ะ ยังยืนยันว่าเราก็ยังจะรักษาคอนเซปต์บ้านอย่างนี้ไว้นั่นแหละเป็นพื้นที่ที่ให้คนเข้ามาได้เรียนรู้ถือว่ามันก็เป็นเทรนด์แล้วก็เป็นความสนใจที่ทุกคนยังยังต้องการแล้วก็สังคมยังต้องการอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ อือ ๆ ๆ มองซ้ายมองขวาก็มีแต่ตึกมีแต่รถติดค่ะทำให้รู้เลยว่าชีวิตฟางเนี่ยห่างไกลจากธรรมชาติมากแค่ไหน ยังไม่รวมวิกฤตต่างๆที่เข้ามาอีกนะ ก่อนหน้าก็มีน้ำท่วมใหญ่ใช่ไหมคะ ตอนนี้มีโควิด สิบเก้า คำถามก็คือ บ้านที่มีทั้งธรรมชาติ มีอาหาร แล้วก็มีความสุขท่ามกลางป่าคอนกรีตอย่างเงี้ย รวมถึงความสามารถในการพึ่งพาตัวเอง ไม่ว่าจะเจอวิกฤตใดๆเนี่ย มีอยู่จริงไหม และนี่เป็นที่ที่ฟางนึกออกค่ะ สวนผักบ้านคุณตา บ้านในฝันของฟางเลย และใครอีกหลายๆคน เข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
พอคุณตาเริ่มอายุมากขึ้นและเราก็เลยให้คุณตาไปอยู่ด้วยกันที่บ้านด้วยกัน ตอนแรกจะปิดทิ้งไว้ แต่ว่าเห็นว่ามันทิ้งไว้เฉยๆ มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะ ก็เลยเอามาใช้เป็นศูนย์เรียนรู้สวนผักคนเมือง
สวนผักบ้านคุณตาเนี่ยคือเราทำเป็นศูนย์อบรมนะคะ ชื่อว่าสวนผักบ้านคุณตา ก็คือให้คนที่สนใจเกี่ยวกับด้านเกษตรเมือง หรือว่าด้านการพึ่งพาตนเองได้เข้ามาเรียนรู้
ก็จริงๆเราก็ได้ต้นแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าพอเราเห็นว่าเขาเนี่ยมีความพอเพียงประหยัดสอนให้เรารู้จักการพึ่งพาตนเองแล้วก็ใช้แบบมีความพอเพียงในชีวิตค่ะ
คุณฝ้ายคุณฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ทำอะไรอยู่คะ
ก็ดูแลผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รดน้ำต้นน้ำค่ะ
อ่า เดินเข้ามาปุ๊บ นี่เลยบ้านสวน นี่ที่มาเป็นยังไงบ้างคะบ้านสวนคุณตา
ค่ะ ก็สวนผักบ้านคุณตานะคะ
ค่ะ
ก็เดิมเป็นบ้านของคุณตาพวกเราเองนะคะ พวกเราเป็นหลานๆ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตคุณตา เพราะพวกเราได้เข้ามาทำเป็นบ้านพึ่งพาตนเองค่ะ แล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้อยากให้คนอื่นๆที่สนใจด้านเกษตรด้านพึ่งพาตนเองในเมืองเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้กัน
อืม อ๋อแล้วพื้นที่เรามีจำกัดมากเลย
ค่ะ
สังเกตว่าแต่ว่าผักเยอะมากนี่เรามีการวางแผนจัดการยังไงบ้างเอ่ย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ในบ้านของเรามันหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ แล้วก็จริงๆพื้นที่ในการทำเกษตรจริงๆมันประมาณแค่สี่สิบตารางวาเท่านั้นเองดังนั้นจะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะเราพยายามใช้พื้นที่ในแนวตั้งให้เป็นประโยชน์ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้ก็มีทั้ง
ค่ะ อุ๊ยอันนี้อ่างอาบน้ำใช่ไหมคะ
เอาอาบน้ำใช่อาบน้ำเก่า
ใช่พยายามที่จะเอาอุปกรณ์ที่มันเสียแล้วหรือว่า
อืม
ค่ะ
แบบพังแล้วชำรุดอย่างเงี้ยค่ะเอามา adapt ดัดดัดแปลงให้กลายเป็นภาชนะที่ใช้ในการปลูก
อืม
ปลูกผักได
ผักได้
อ้า
ล้อยางล้อรถยนต์
อันนี้ยางล้อยางล้อรถ่คุณตาไหมคะเลาะมาเอาไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช ไม่ใช่คุณตา หรือโถส้วมอันนี้เนี่ยชักโครกคอหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อามีโถส้วมด้วย
ที่บ้านที่แบบเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาปลูกผักได้ดังนั้นตรงนี้จะ
เจ๋ง ค่ะ
ทำให้คนที่เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าเอ้ยคืออะไรก็คือสามารถเอามาปลูกผักได้ทั้งหมดเลยนะ ภาชนะมีอะไรก็คือสามารถเอามา
อืม
reuse ใช้ใหม่ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออยู่ที่การจัดการพื้นที่นิดหน่อย
ค่ะ
ว่าผักเขาชอบแสงแดดน้อยแสงแดดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นอะไรบ้างคะ ยกสูงขึ้นไปอีก
เออพอดีตรงนี้มันจะเราทำเป็นเหมือนเอ่อซุ้มที่เป็นแบบว่าใช้เนสเซอรี่ผักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เอาแบบต้นกล้าหรือว่าผักต่างๆที่จะรอรอลงแปลงหรือรอปลูกอะไรต่างๆไว้ตรงนี้
ค่ะ อา เริ่มงอก
เพราะมันก็จะป้องกันพอมาลงแมลงแล้วก็เดี๋ยวจริงๆจะมีสแลนเอามาคลุมด้วยค่ะเป็นพื้นที่แบบเนสเซอรี่ผักใช
อืมกันแมลงใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆเด็กๆก่อนเป็นเบบี๋
่ ใช่เบบีเพกใช่ ใช่
อืม อันนี้คือ อันนี้ยังไม่เคยเห็นเล้าไก่ที่ไหนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้เหมือนเราก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้มันก็จะหนึ่งเอ่อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งคูณสองเมตร
อืม
ค่ะก็คือจะให้ดูได้
ก็คือเลี้ยงไก่ได้ข้างล่างก็มีบ้านไก่
ใช่
มีพื้นที่ที่ให้ไก่เข้าไปนอนฟักไข่ได้
ค่ะ
มีพื้นที่ให้คุ้ยเขี่ยอาหารได
ค่ะ เอ้อข้างบนก็ปลูกผักไปได้
ปลูกผักได้
ปลูกผักได้
ด้วยใช่
ด้วยโห
คือหนึ่งตารางเมตรมีทั้งไข่มีทั้งผักกิน
ทูอินวัน ในนี้เลี้ยงได้กี่ตัวคะ
จริงๆก็ได้สักประมาณเอ่อสามสี่ถึงสี่
สามสี่ตัว
สามสี่ตัว
ตัว
ใช่
อุ้ยสามสี่ตัวออกไข่ก็เยอะนะ
ใช่ ใช่
อันนี้ใช่เป็นโรงเพาะเห็ดค่ะใช่
มีเห็ดด้วยเหรอคะ
โรงเพาะเห็ดขนาดเล็กประมาณสักหนึ่งตารางเมตร คือทุกอย่างเราพยายามทำในแบบตัวอย่างแบบขนาดเล็กๆหนึ่งตารางเมตรนี่ก็เป็นแบบบ้านเห็ดก็คือทำง่ายๆเป็นแบบว่าเอาเห้ล็กเนี่ยค่ะมาออกหรือว่าข้างหลังก็คือเป็นกระเบื้องเก่าที่ที่มีนะคะ
ค่ะ โอ อืม
หรือว่าบางบ้านก็อาจจะเป็นร่มก็ได้ร่มเก่า
ค่ะ อ่า
คลุมด้านบนเป็นหลังคาแล้วก็
ไม่ให้เขาโดนแดดมากเกินไปให้มีความชื้นเนาะ
ใช่คือเขาจะชอบแบบความชื้นใช่ค่ะ
ใช่
จะสังเกตได้ว่าที่นี่ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรเลย แล้วเราจัดการกับเศษอาหารยังไงบ้าง
นี่ก็ตรงนี้เลยค่ะก็จะเป็นกองปุ๋ยกองปุ๋ยหมักแบบคนเมืองเลยแบบแบบคนขี้เกียจเลยแหละ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า อืม อืมเป็นยังไงคนขี้เกียจเป็นยังไง
เราเรียกว่าเป็นแบบขี้เกียจก็คือแบบทิ้งไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมาก
อ่า แต่เราแยกประเภทเขาใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ค่ะจริงๆก็อ่ะ
ใช่แย ขยะอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะที่จะ
เศษ
ค่ะ
ย่อยสลายได้ค่ะก็จะมา
อืมอืม
ทิ้งเอาไว้ในนี้ค่ะแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่พี่เข้าฟังถามว่าขยะเรากำจัดยังไงเราจะมีบ่อเลี้ยงไส้เดือน
อืม อืมอืม อ่าคือบ่อนี้
ใช่ค่ะซึ่งจะไส้เดือนเนี่ยเขาจะกินอาหารได้ทุกประเภทอยู่แล้ว
ตอนนี้ใช่
ค่ะ
ที่พอกินแล้วเขาก็จะย่อยออกมาก็คือเป็นมูลไส้เดือนเหมือนที่เราแบบเคยได้ยินกันว่ามูลไส้เดือนเอามาผสมดินเพื่อที่จะให้ผักมันเจริญเติบโตได้ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลี้ยงไส้เดือนไว้ในนี้ด้วยค่ะเพื่อที่จะกำจัดขยะกำจัดเศษอาหารในบ้าน
อืมอืมอืม อ่า อ่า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  ค่ะ อืม บ่อนี่คืออะไรคะ
พวกนี้คือเราทำนาข้าวในเมืองค่ะปลูกข้าวในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยก็คือต้นข้าวทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะนี่คือต้นข้าวต้นข้าว
อุ้ย ค่ะ
ก็นี้เรามีสิบบ่อค่ะสิบบ่อเนี่ยได้ข้าวเปลือกถ้าเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะคะก็คือจะได้ข้าวเปลือกสักประมาณหนึ่งกิโลกรัมจากข้อมูลเนี่ยคือบอกว่าคนไทยกินเอ่อข้าวประมาณสักสิบห้ากิโลต่อเดือนดังนั้นก็คือเพียงพอสำหรับหนึ่งคนต่อหนึ่งเดือนทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีพื้นที่เท่าไหร่ล่ะสมมติเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืมอืมอืม
ของฝ้ายในพื้นที่สวนผักบ้านคุณตาเรามีพื้นที่ประมาณเนี้ยสักได้วางสิบบ่อก็ได้สามสิบกิโลต่อ
สิบบ่อ ค่ะ
ต่อปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราลองคำนวณพื้นที่ของเราดูถ้าสมมติว่าเอ้ยเราจะเลือกพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นก็วางสามารถวางวงบ่อซีเมนต์ได้เยอะขึ้นก็ปริมาณข้าวก็ได้ปริมาณเยอะขึ้น
อืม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  ค่ะ อ๋อ
นี้สำหรับค่าบ้านใครที่ข้างล่างเป็นปูนเนี่ยเราก็คือแต่ว่าต้องก่อแปลงขึ้นมาเพราะเพราะว่าอันนี้เราเราเราเอาดินมามาถมเลยนะแล้วก็ข้างล่างเป็นยังเป็นดินอยู่แต่ว่าสำหรับบ้านที่อยู่บนดาดฟ้าหรือว่าเป็นพนพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยเราเราก่อแปลงขึ้นมาโดยการเอาอิฐมาล้อมรอบ
ค่ะ อาค่ะ อือ ๆ ค่ะ
แล้วเราก็ปูด้วยกาบมะพร้าวนะคะแล้วก็ผสมดินมีดินปุ๋ยคอกแกบดิบแกบเผาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ลงไปในแบบเนี้ยตั้งแปลงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยแล้วก็หมักดินไว้นะคะแล้วก็เอาเพาะกล้าที่เรากล้าที่เรากล้าผักที่ได้มาเนี่ยมาปลูก
ค่ะ ค่ะ อือ ๆ ๆ
ค่ะแล้วก็ทำเป็นหลุมใช่คลุมด้วยฟางแบบนี้
อ๋อแล้วก็คลุมคลุมด้วยฟางใช่ไหมคะให้เขาชื้น อันนี้ก็ตำลึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นซุ้มไม้เลื้อยต่างๆ
อุ๊ย
ค่ะ
ที่เราจะปลูกพวกไม้เลื้อยไม้ผลต่างๆมาพาพี่
อืม อุ๊ย มีจักรยานด้วย
ค่ะจักรยานก็นี้จะเป็นจักรยานเอาไว้ปั่นแล้วก็สูบน้ำใช้สำหรับในแปลงผักเนี้ยค่ะที่
เข้าฟางไปดู
สูบน้ำใช้เหรอคะชวน
ใช่เหมือนเราจะเอา น้ำจากที่เรารีรีไซเคิลมาใช้
เราลองปั่นดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ข้าวปางลอง
ลองเลยค่ะ
โอ๊ย <laughs>
ปั่นได้เลย
อ่าแล้วลองสังเกตในแปลงว่าเป็นยังไง
เฮ้ย น้ำมา เอ้ย
เป็นการแบบเอ็กซ์ไซส์ตอนเช้าได้
โอ อุ๊ย มันแรงมากเลยนะเนี่ย
ค่ะใช่แรง
อ้าว น้ำหมด น้ำมา
ต้องต้องปั่นแรงๆหน่อยมันจะได้เป็นแรงดันในการ
ต้องมาแรงๆเหรอ
โอเค
<laughs>
ใช่อย่างนี้แหละ
อ่
เป็นการออกกำลังกายตอน
ค่ะ
า
เช้ารดน้ำไปด้วยอย่างนี้
แล้วน้ำที่เราใช้รดผักเนี่ยเอามาจากไหนกันคะ
ก็เป็นน้ำที่ใช้อยู่ค่ะจากห้องน้ำเอ่อชั้นชั้นบนค่ะชั้นสองจากน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยที่มันอะไรมา
มาจากการใช้ในบ้านนี่แหละ
ใช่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 ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วเราเอามาใช้เลยไหมคะ
ก็คือจะมีถังกรองง่ายๆแบบเป็นชั้นหินกรวดทรายแบบที่เราเรียนตอนชั้นประถมอะค่ะก็คือเป็นชั้นแบบนั้นทำง่ายๆแล้วก็มีเอ่อตัวสำลีกรองสุดท้ายด้านล่างแล้วก็เขาก็จะไหลลงมาเก็บไว้ใน
อืม อืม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  จะมีถังพัก
ถังน้ำตรงนี้ ถังพักน้ำ
ถังพักน้ำอยู่
น้ำใช่
อืม
ข้างล่าง
ใช่ เราก็มาคอยเติมน้ำหมักชีวภาพด้วยก็ได้เพื่อช่วยในการบำบัดฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันสามารถหมุนเวียนอยู่ในบ้านเราได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เรามีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยการใช้พลังงานใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม อุ๊ย พื้นที่ หลังคาที่ยื่นออกมานี่เป็นโซลาร์เซลล์เหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช้แสงอาทิตย์เนี่ยแหละที่เรามีกันอยู่ทุกๆวันนี่แหละให้เป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็จะโซลาร์เซลล์ก็จะเก็บพลังงานแล้วก็แปลงไฟฟ้าช่วยลดค่าไฟด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสามารถเอามาปั๊มน้ำแล้วก็รดน้ำผักได้ด้วย
อืม อา ค่ะ โอ้โฮ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า สิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยการจัดการน้ำใช่ไหมคะ มีระบบโซลาร์เซลล์ แล้วมีการปลูกผักปลูกนาข้าวอีก จะอยู่ในสุขุมวิทนะท่ามกลางเมืองเลยอะเรามองไปเนี่ยมีแต่ตึกสูงเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ใช่ <chuckles>
สำหรับคนที่อะเป็นเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง อยู่คอนโด หรือว่าไม่มีพื้นที่เลยเราต้องเริ่มต้นยังไงอะ
ก็เดี๋ยวจะพาน้องข้าวฟ่างไปเรียนรู้วิธีการปลูกผักจิ๋วและกันไมโครกรีน ซึ่งก็
สำหรับ
อ่
คือ
ใครที่อยาก
า
ใช
จะเพิ่ง่เริ่มมือใหม่หัดปลูกเพิ่งเริ่มทำ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็อาจจะเริ่มง่ายๆจากทำปลูกเพาะต้นอ่อนเพาะต้นกล้าอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เพราะว่าเจ็ดวันก็ได้กินก็เป็นกำลังใจให้เรา
ใช่ไมโครกรีน
อ่ามีน้ำมีเนื้อหน่อยไม่ต้องรอนานใช่ไหมคะป่ะงั้นเราไปกันเลย
ละ <chuckles> เจ็ดวันได้กินแน่นอน เออ ใช่ ใช่ค่ะ
สวนผักพระคุณตาเนี่ยจริงๆแล้วเรามีแค่ร้อยตารางวาเนี่ยเราไม่มีมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่เราจะพึ่งพาตนเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็เลยเลือกที่จะพึ่งพาตนเองใน สองสาม เรื่องหลักๆงั้นเราก็เลือกว่าข้าวผักไข่ไก่เห็ดพวกนี้มันมันสามารถทำได้อย่างน้อยถ้ารวมๆเลยแล้วผมคิดว่า เราก็สามารถพึ่งตนเองได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เก่งแล้ว
อย่างที่บอกว่าเราต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนใช่ไหมคะอย่างผัก
ค่ะ ใช่ จะได้มีกำลังใจในการเริ่มปลูกผัก
อ่าซึ่งวันนี้ที่เราปลูกนี่มีอะไรบ้างคะ
นิดนึงค่ะก็ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้เริ่มทำไมโครกรีนก่อนค่ะจะเป็นต้นจิ๋วใช่ค่ะ
ไมโครกรีน อ่าอ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะขอเบิกตัวพี่สาว
ค่ะ
เบิกตัว
คนกลางใช่
<laughs> คนกลางคุณฝนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเรามาช่วยกันปลูกผักจิ๋วกันดีกว่า
ได้เลย ค่ะ
เริ่มต้นจาก ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ก็คือจะมีวัตถุดิบสามอย่างในการหลักๆของดินนะคะก็จะมีดินปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบเผา
ค่ะ อืม
ค่ะ
อันนี้ปุ๋ยคอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถอย่างนี้ได้เลยใช่
ได้ได้เลย
ได้เลยค่ะจะได้ตวงไปในตัวด้วย
ไหมอุ้ย มีกิ้งกือด้วย
อ่ามีความออร์แกนิกสุดๆ
ใช่ไหม ออร์แกนิกสุดๆเก็บได้แล้วใช่
อ่าอันนี้แกบได้แล้วค่ะ
<laughs> โอเค
ไหมคะ
ค่ะ
กันให้เขาหน่อย
แล้วก็เทดินลงไป
เทลงไปเลยใช่ไหมคะ อ่า โอ้ยก็แสดงว่าการปลูกพืชจิ๋วนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองใช่ไหมคะถ้าเราเข้าใจหลักว่า
ใช่จริงๆง่ายมาก
เดียวใช่
แบบเออเราผสมยังไงยังไงอ่าแล้วเราก็โรยเลยเหรอคะ
ช่วยกันโรยได้เลยใช่ค่ะ
โรยให้เต็มได้เลยค่ะค่ะแล้วก็
พอเสร็จแล้วเราก็
รดน้ำค่ะ
รดเขาเลยใช่ไหมคะให้ชุ่มๆ
ใช่รด ให้ผ่านหนังสือพิมพ์ได้เลยแล้วเดี๋ยวน้ำก็จะซึมเข้าไปเอง
อืม
ค่ะ
เช้าเย็นเนาะ
เช้าเย็น
ใช่ค่ะ
อุ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันจะค่อยๆซึม
ใช่
ใช่ไหมคะ มันก็จะชื้น
ใช่
เท่านี้เองค่ะก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ไมโครกรีนของเรา
รอกินได้เลยอาทิตย์หน้า อันเนี้ยต้องรออีกเจ็ดวันใช่ไหมคะแต่ข้างหลังแล้วเนี่ยพร้อมทาน
พร้อมและพร้อมกิน
คือมันฟูมากเลยอ่ะ ดูดิ
ค่ะ
โอ
<laughs> นี่แหละมันก็จะขึ้นเบียดกันอย่างนี้ทานได้เลยเอากรรไกรมาตัดกินได้เลยค่ะ
้อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะได้ ค่ะงั้น
กินตรงนี้เลยก็ยังได้
อุ้ย <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยไปทำมื้อกลางวันดีไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ย อันนี้ด้วย คุณแม่ทำอะไรคะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า อ่ะเดี๋ยวเช้านี้แม่จะทำสลัดให้ทานนะ
โห
เออ
เอามาจากไหนคะผัก
แต่ผักทั้งหมดเนี่ยมาจากสวนเราหมดเลย
ค่ะ โอ
มาจากสวนที่เราปลูกเองทั้งหมด้เลยอ่ะทีนี้แม่ขัดขัดคาวาเระนะเดี๋ยวจะมีกรีนโอ๊กมีต้นหอมมีต้นอ่อนทานตะวันแล้วเดี๋ยวหนูแม่ขอคาวาเระอ่ะหนูดึงให้แม่อ่ะนี่ก็ได้เอานี่ตัดลูก
อันนี้ ค่ะ ได้ค่ะ ตัดใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
เอาเยอะไหมคะแม่
เอาสักนิดหน่อยมันจะช่วยกลิ่นมันจะหอมนะกลิ่นมันจะหอมแล้วมีรสชาติเผ็ดๆนิดหน่อยมันจะอ่ะหนูใส่เลยลูกเดี๋ยวแม่ล้างให้
ค่ะ ได้ ค่ะ แม่คะเมื่อกี้คุยกับลูกสาว
จ้ะ
โห ทุกคนแต่ละคนเก่งมากเลยอะแม่เลี้ยงลูกยังไงอะ
เอา อ๋อ ก็คือว่าจริงๆแล้วแม่ถือว่าการสอนที่ดีที่สุดนะลูกนะคือการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะได้ได้ซึมซับจากสิ่งที่เราที่เราทำให้ดูนี่แหละมันก็จะดีกว่าการสอนด้วยคำพูดนะแต่ที่ที่ครอบครัวเราเน้นก็คือว่า
อืม ค่ะ
สอนให้ลูกๆเนี่ยช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองแต่อันแรกที่แม่สอนให้พึ่งพาตัวเองเนี่ย
อื ม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเพื่อที่เราเราจะรอดนะลูกนะ
ค่ะ
แต่เพื่อที่เราเมื่อเราเข้มแข็งช่วยช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยต้องออกไปช่วยเหลือคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นลึกเพราะฉะนั้นในส่วนในส่วนที่เป็นสิ่งสำคัญของบ้านเรานะ
ค่ะ
ลูกๆต้องพึ่งตัวเองให้ได้เพื่อที่หนึ่งจะได้ไม่ไปเป็นภาระของคนอื่น
อืม ค่ะ
แล้วสองเมื่อตัวเองเก่งเข้มแข็งแล้วต้องออกไปช่วยคนอื่นช่วยสังคมนั้นลูกแม่ทุกคนแม่ก็คิดว่าน่าจะซึมซับตรงนี้ไปจากพ่อแล้วก็จากแม่เยอะทีเดียวแหละ
อืม ค่ะ โอ้ยหนูว่าได้เต็มเต็ม
ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะอะไรนะเขาจะนึกถึงว่าถ้าเขาทำสิ่งนี้เขาจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไง
อืม
การเรียนเรียนจบแล้วจะไปช่วยคนอื่นยังไง
อืม
นั่นมันจะเป็นสิ่งที่มันถูกซึมซับมาตั้งแต่เล็ก
ไอ้มา
กินเลยค่ะ
ผักฟูมาก
อ่าถ้าเป็นผักที่แบบปลูกเองแล้วตัดจาก
อืมอืมอืม
สวนใหม่ๆมันจะกรอบมาก
อ๋อ
ค่ะ
ดีเนาะที่บ้านเลยแบบได้กินผักที่แบบปลูกเองด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วนอกจากผักที่เราปลูกเองเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่เราทำได้
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะแบบ
อืม
พวกสบู่ยาสระผม
อันนี้เราทำเองเหรอ
ใช่ทำเองค่ะก็จะแบบพวก
อืม
ครีมบำรุงผิวเซรั่มอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะทดลองทำแล้วพอสูตรมันสำเร็จ
อ่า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  อืม
ก็จะมาทดลองใช้กันในบ้านก่อนว่ามัน work ไหมเราก็จะมีเป็นคอร์สอบรมด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติใช้เองนะคะ
อ่า อืมอืมอืม อืม
ก็คนเขาก็จะมาสมัครเรียนกัน
โอ้ยอยากเรียนสมัครเรียนด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ ให้ให้พี่ข้าวฟ่างได้ได้ลองทำด้วยเหมือนกัน
ได้
ได้พี่ฝ้ายเขาก็จะ อาจจะมีสอนทำสบู่ใช้เองได้ง่ายๆเพราะว่ามันทำได้ง่ายจริงๆค่ะอืม
อืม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  อืมงั้นเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปทำกัน
ได้เลยค่ะ
ในสวนเนี่ยนอกจากจะมีผักที่เราใช้ในการบริโภคแล้ว อุปโภคเราก็ยังทำเองอีกเหรอคะคุณฝ้าย
ค่ะค่ะก็เราก็จริงๆฝ้ายก็ทำสบู่แชมพูยาสีฟันอะไรใช้กันมาตั้งแต่เด็กในเด็กในที่บ้านนะคะจนเราก็ชำนาญแล้วเราก็เหมือนมีหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็ให้คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมืพูยาสีฟันหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อ ม ค่ะ โอ้ แล้ววันนี้
ก็ใช้เองได้ในครัวเรือนด้วย
เราจะทำอะไรกันคะ
ก็อันนี้จะแนะนำให้เดี๋ยวจะสอนทำสบู่เนาะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการอื่นๆมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จริงๆแล้วก็สามารถทำได้ใช้เองในบ้านอย่างเช่นถ้าสมมติเราจะอาบน้ำโดยที่แบบว่ามีแบบสมุนไพรสดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นมะขามเปียกเนาะอย่างที่
มะขามเปียก
ที่ปู่ย่าตายายเราตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเคยเอามาขัดผิวกันหรือว่าตัวขมิ้นชันเองเนี่ยค่ะเอามาผสมกันแล้วก็ขัดผิวก็เป็นการเป็นสบู่แบบธรรมชาติ
อืม อืม พันนี้เขียนว่าพันสาธิตเหรอคะ
เราเอามาสาธิตเฉยๆใช่ใช่ขมิ้นขมิ้น
ฮะ อ๋อเอามาสาธิตอ๋อขมิ้นใช่ไหมคะ
ใช่อะไรอย่างงี้
อันนี้
แล้วหรือว่าผงถ่านตัวนี้เนี่ยก็ใครหลายคนอาจจะเคยเห็นว่าเออเป็นสารดูดสารพิษใช่ไหมจะชาโคอะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวนี้จะสอนทำเรื่องของสบู่ธรรมชาติ
อืมค่ะ อ่า
ค่ะไว้ในอาบน้ำหรือว่าเป็นแบบสบู่สำหรับไปซักล้างอะไรได้หมดเลยเป็นวิธีพื้นฐานเลยค่ะในการที่จะไปต่อยอดทำผลิตภัณฑ์อื่นๆต่างๆนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เราคนไปสักพักหนึ่งให้เขาอุณหภูมิลดลงมาอยู่ในช่วงใกล้ๆกัน
ค่ะ ไปเรียนมาไหมคะทำสบู่
เออจริงๆก็คือคุณพ่อเองก็คือศึกษา จากตำราอะไรต่างๆด้วยค่ะแล้วเราก็ต้องมาทดลองทำเองเกาะสูตรต่างๆว่ามัน
อืม
work ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสูตรจนที่มันคงที่เข้าที่แล้วก็เอาสิ่งที่เราเรียนเอ่ออ่านมาศึกษามาแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมาทำเป็นหลักสูตร
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเราก็จะเอาสารละลายโซดาไฟตัวนี้ ค่อยๆเท
ผสมเลยเหรอคะ
ลงไปใช่ค่ะ
โอ้
คน
คนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนที่เป็นเหลวๆแบบนี้ต้องคนไปจนกว่ามันจะเป็นเหนียวข้นเหมือนครีมสลัดหรือนมข้นหวานอันนี้เราไม่ต้องตั้งไฟแล้วนะเราปิดไฟแล้วนะคะเราไม่ต้องตั้งไฟ
อ้าวเหรอคะแล้วเขาจะข้นขึ้นเองเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาจะข้นขึ้นเองเลย
อา
เขาจะเหนียวข้นเหมือนนมข้นหวานหรือครีมสลัดเลย
หลังจากที่มีการพึ่งพาตัวเองได้แล้ว ฟ้างก็เห็นว่าออกไปข้างนอกด้วย ไปให้คำแนะนำคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะมีโควิดอะค่ะ ก็จะมีพวกนักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามาดูงานทัศนศึกษาอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นอบรมเอ่อระยะสั้นหนึ่งวันอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
ให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการเอ่อพึ่งพาตนเอง การลงมือปลูกผักการทำจริงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
อืมเขาก็สนุกด้วยใช่ไหมคะในการเพาะปลูก
ใช่เด็กๆสนุกมากในการแบบจะเจอไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออืม
ได้อุ้มไก่ได้แบบได้เก็บไปเก็บไข่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากในเมืองใจกลางเมืองเลยถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อัปเดตวิกฤตตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ โควิด สิบเก้า เรามีวิธีรับมือกับมันยังไง แม้กระทั่งกับวิกฤตอื่นๆด้วย
จริงๆแล้วก็ถือว่าเรามีองค์ความรู้เนาะเราเราถือว่าเรามีองค์ความรู้ที่เราสะสมมาทั้งเธอคุณพ่อเองเนี่ยที่สะสมประสบการณ์และองค์ความรู้มาตั้งแต่เอ่อทำมูลนิธิมาเนี่ยค่ะชื่อมูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนามาเนี่ยกว่าสามสิบกว่าปีเนี่ยเราถือว่าเรามีองค์ความรู้ที่เราศึกษาเราไปเก็บข้อมูลเราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเราไปคลุกคลีกับคนที่มีความรู้แล้วก็เน้นสิ่งที่เรามีความรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาลงลงมือปฏิบัติเองอย่างที่อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะว่าสวนผักบ้านคุณตาเองหรือว่าสิ่งที่เราเปิดเป็นคอร์สอบรมต่างๆเนี่ยเราจะลงมือปฏิบัติจริงก่อนพอเรามีองค์ความรู้ต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำเป็นหนังสือที่มาเผยแพร่เป็นวารสารด้วย
ค่ะ อืม อา กำลังจะถามพอดี
ค่ะ
อันนี้คือหนังสือ
ใช่
ค่ะ
ที่เราทำเอง
ใช่ใช่ค่ะเป็นวารสารจริงๆเราเคยมีสำนักพิมพ์ชื่อว่าวารสารเกษตรกรรมธรรมชาติ
เกษตรกรรมธรรมชาติใช่ไหมคะ
แล้วก็จะรวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรยั่งยืนเกษตรปลอดสารเคมีพลังงานเอ่อพวกพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เราไปเก็บข้อมูลมาทั้งของ
อืม อือ ๆ ๆ ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดแล้วก็แบบปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาทำจริงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาย่อยข้อมูลแล้วก็จะมีแบบกองบรรณาธิการอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้คือเราก็ไม่ได้ทำเป็นเป็นแบบรูปเล่มแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นออนไลน์
ค่ะ อืม อา มีการอัปเดตรูปแบบแต่ว่าเนื้อ่หาข้างในยังเหมือนเดิมถูกไหม
ใช ใช่ ใช่
ใช่
คะ
ใช่ค่ะแล้วก็อืม
นำเสนอให้มันเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มาเน้นตรงที่การเอาองค์ความรู้ต่างๆที่เราสะสมมาเนี่ยมาเปิดเป็นคอร์สอบรมเน้นให้เห็นเป็นรูปธรรมจริง
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะแล้วก็เรานอกจากที่สวนผักบ้านคุณตาเนี่ยมูลนิธิเองเนี่ยเราก็ไป
ื ม อืม
ทำพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่ตรงที่ดอนเมืองค่ะชื่อว่าชุมชนนิเวศสันติวนาอันนั้นก็จะเป็นเหมือนโครงการร่วม
ค่ะ
กันระหว่างมูลนิธิอุสุรินทร์เพื่อการศึกษาแล้วก็มูลนิธิศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนาที่ทำงานร่วมกันค่ะเป็นพื้นที่เหมือนต่อยอดความรู้
ค่ะ อืม ๆ ๆ อ๋อ จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่
ใหญ่
ใช
ขึ้นใช่ไหม่คะอาจจะ
ขึ้นใช่
ใช่
มีองค์ความรู้อื่น ๆ ที่น่าสนใจใช่ไหมคะ ในการขยายไปที่นั่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนจะมาที่นี่ค่ะ สวนผักบ้านคุณตา ฟางก็ search ในกูเกิลเลยว่าแบบ เออ หน้าตาเป็นยังไง ก็ อ๋อ มีบ้านแล้วก็มีพื้นที่โล่ง ๆ ใช่ไหมคะ แต่พอมาถึง ตึกกำลังสร้างล้อมหมดเลย วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมคะ?
จริงๆก็ถือว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าถือว่าเป็นความท้าทายเป็น challenge ที่ทุกคนต้องเหมือนปรับตัวให้ได้อยู่ให้ได้หรือสวนผักบ้านคุณตาเองก็เหมือนกันเราก็ต้องคอยดูต่อไปเป็นระยะระยะว่าต่อไปเราจะปลูกผักได้มากน้อยขนาดไหนยังอยากที่จะโชว์คอนเซ็ปต์และแนวคิดที่ให้คนเมือง
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ต่อไปอีกอนาคตเป็นแบบไหนก็ต้องปรับตัวให้ได้ว่ายังไงก็ต้องพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะเราอาจจะไม่ได้พูดว่าเป็น
อือ ๆ ๆ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโอเคเรายังสามารถเอ่อยังต้องไปซื้อข้าวข้างนอกอยู่หรือว่าออกไปช้อปปิ้งออกไปทำอะไรเหมือนใช้ชีวิตปกติแหละแต่ว่า
อือๆ ๆ ค่ะ
เมื่อเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยเรายังอย่างน้อยเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ว่าในยามวิกฤตอะไรต่างๆก็ตามเรามีองค์ความรู้พอมีองค์ความรู้เสร็จปุ๊บเราจะมีความมั่นใจอะในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆแล้วเราก็จะสามารถออกไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้ดังนั้นยังยืนยันว่าเราก็ยังจะรักษาคอนเซปต์บ้านอย่างนี้ไว้นั่นแหละเป็นพื้นที่ที่ให้คนเข้ามาได้เรียนรู้ต่อไปอาจจะมีเป็นสถานที่ที่ให้มาศึกษาเกี่ยวกับด้าน
อืม อือ ๆ ๆ ๆ ค่ะ อืม
city farm ในเมืองต่อไปในอนาคตที่ว่ามันก็ก็เป็นเทรนด์แล้วก็เป็นความสนใจที่ทุกคนยัง
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ยังต้องการแล้วก็สังคมยังต้องการอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
โชคดีที่ผมไปทำงานเก็บข้อมูลจาก ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร ซึ่งสายที่เป็นเกษตรกรที่เราไปทำงานก็เป็นสายที่ไม่ใช้สารเคมี เราก็มีศักยภาพมากขึ้น พอเรารู้เราก็อยากจะขยายความรู้แบ่งปันความรู้เหล่านี้ไปให้คนอื่น ซึ่งงานของมูลนิธิที่ผมทำก็เป็นมูลนิธิที่ชื่อว่าศูนย์สื่อเพื่อการพัฒนา ก็คือการใช้การสื่อสารเพื่อการเผยแพร่ความรู้ สร้างสำนึกพัฒนาศักยภาพของเพื่อนร่วมสังคม ให้เขาได้เห็นอย่างที่เราเห็น ส่วนเขาจะเชื่อหรือทำตามมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีบริบทหรือมีความพร้อมในการทำมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็รู้สึกดีใจที่หลายปีที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยงานของเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามันสำลิดผลในระดับที่ เราคิดว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ ทั้งตัวเองแล้วก็สามารถเอาตัวอย่างที่เราทำเนี่ยเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เรียนรู้ต่อไปด้วย ก็เลยกลายไปเป็น ที่สวนผักบ้านคุณตา แล้วก็มาต่อยอดที่ ชุมชนนิเวศสันติวนา
ฟางคิดว่าบ้านในฝันที่พึ่งพาตนเองได้จริงแบบนี้ ยิ่งมีเยอะในเมืองก็ยิ่งดีนะคะ ขอให้สวนผักบ้านคุณตา เป็นต้นแบบของบ้านสวนอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ และเรื่องราวของครอบครัวสวนผักบ้านคุณตายังไม่หมดแค่เพียงเท่านี้ เพราะมูลนิธิที่ครอบครัวของพวกเธอดูแล มีผู้ให้ที่ดินขนาดใหญ่มาบริหารจัดการ นั่นคือจุดเริ่มต้นของป่าในเมือง ชุมชนของการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง ต้องใช้เยอะไหมคะ
เยอะครับ
กี่กี่กระสอบคะ
เอ่อถ้าทำเป็นบ่อวงก็จะประมาณสักสิบกระสอบ
อุ้ยไปแล้วค่ะ <laughs> สิบกระสอบเลยเหรอโห
ใช่
แล้วถ้าสมมติเป็นบ้านเนาะเราไม่มีผักตบเราไม่มีจอกเราใช้พวกเศษผักเศษอาหารในครัวเรือนแทนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็ช่วยกำจัดเศษขยะอินทรีย์เนาะในบ้านได้
อ่า